ราคาขึ้นขึ้นลงลงด้วยเหรอ
ทำอะไรอ่ะ ซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อที่ไหนอ่ะ
ซื้อที่นู่นพี่ซื้อที่งาน
เอาไปซื้อที่นู่นเหรอเออ
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยกดตังค์ไปก่อนเดี๋ยวาน้อง มันพกได้อะไรอ่ะ
พี่
เที่ยวสงกรานต์เนี่ย
ร้ายกาจนะ
ฮะ
โดนแทงไม่รู้ตัวแค่นั้นแหละ เปล่าเปล่าพี่ไม่มีอะไรคุยกับพี่
เอาเปล่าอ๋อคุยพี่เหรอ
เออแม่งแม่ง
แม่งมึงไม่อยู่เหรอมึงไม่อยู่ไหนเหรอ
ไอชาบูกับไอ้นั่นน่ะ
เอาไป
แฟนแฟนแฟนพี่จอนอ่ะปลอมตัวไปไปงานเนี่ย
ใช่เหรอ
เออ งานบ้านแตกกันเต็มอ่ะไปดูดิบังอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ พี่ทำไมผมแหลกวะ
อย่างกระตุกเลยเหรอน้อง
อันที่หลังกระตุกจัดเลยอ่ะ
หาละหาละ
ไม่กล้าปะแป้งใครเนาะกลัวไปโดนใครอะดิ พี่ผลไปกี่กระป๋องแล้ววะจะไปล้วงนมสาวหรือเปล่า ดี เป็นหนูหนูล้วงนะ อ๋อ
งานวัดอะ
ใครวะ
ทำไมวะ
ทำงานวัด
ทำไม
ไหนอะ
พี่ชาลีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ้ย
โทนี่
แม่แม่
สวัสดีครับ
อุ้ย นี่สุว
เฮ้ยมีใครโสดๆให้พี่ผมปะ พี่ผมโสดอ่ะ
ใช่อะ
โทนี่
เออแล้วงานนี้ผมโสดเลยไอ้เหี้ย
ไม่ไม่แล้วพี่ผมเหงาด้วยประเด็นอ่ะ
ใช่เหรอ
งานงานนี้ผมโสดด้วย
แปลกมาก
อุ้ย
แค่มีแต่โสดวันนี้
ว่าไงจ๊ะ
โสดเหรอ
ใช่ครับวันนี้ผมโสด
หนูชื่อควีน
นี่ถอดรองเท้าที แวนเนี่ย
โอ้ไปไหนไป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 ไหนไปไปพี่ไปเถอะไปเถอะไปตรงนี้เถอะพี่
อะไรไม่ได้บอกว่าตัวเองโสดซะหน่อยแต่
ไม่ไปตรงนี้เถอะพี่ไปเถอะ
ไอ้แบ
เอ้ย
ไอเด็กไอเด็ก
ไม่เลยพาไปไหนเนี่ย
เอ้ยพี่ไปซื้อปืนก่อน
ไปดิ
น้ำไม่ว่าอย่าผสมสีอาหารนะ
อ้าวบังไปไหนวะ
ทำไงอ่ะ
ลองเท้าเสร็จ
ไป เอ ที เอ็ม อยู่ไหนอ่ะ
ดูเท้า
โอ้โห
ไปจังเลยอ่ะ
อ้างกล่องสองร้อยเหรอ
อันนี้พี่อันนี้
อะไรนะ
อันนี้
เอาไงละ แสดงว่าปืนในตู้พี่ใช้ได้
ได้ป่ะอันนั้นอ่ะ
พี่รู้สึกว่าน่าใช้ได้ปะ
พอดีเอาออกมาแล้วหายทำไง
ลุงเสร็จยังอ่ะ
ไม่รู้อ่ะไม่กล้า
ลุงอยู่ไหนอ่ะลุงไหน
แล้วมันปะแล้วมันอาหารปะ
เปิดหน่อยนะ ถ้าเปิดหน่อยคือ
ยิ้มเยอะๆนะคะสุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ
สนุกอ่ะ
ไอ้ไอ้รัน พี่ไม่ได้เอาปืนเก็บ
เออไม่เป็นไรผมไม่ได้เอาเก็บเหมือนกัน
ไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไรหรอก
แล้วปืนฉีดน้ำไปไหนอ่ะ ครับ ครับสองก็บอกอ่ะ
ไม่มีในตัวหรอ
ไม่มี
ต้องมีดิ
ไม่มี
พี่เหรอพี่เป็นปืนมีปืนสั้นกับปืน
เอฟโฟไม่มี
เอ้า
ก็ไม่ติดอ๋อ
เห็นเพื่อนป่ะ
คนเยอะจังวะไม่กลัวโควิดกันเหรอวะ
พี่อ่ะ
อ้าวว่าไง
เล่นน้ำแต่หัววันเลยเหรอ
ตอนนั้นที่ไหนอะน้อง
พี่อยู่ไหน
ตอนที่นี่
ทาง
แพนไอแพน
จะตายแล้วไม่มีหมอ
ไอแพน
พี่อยู่ไหนวะ
เอา
โอ้
รองเท้าหน่อยดิ
ปืนซื้อตรงไหนนะครับ
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
พี่มันถอดยังไงนะ
คุณคุณ
ทำมือ
ดูดูดู
ดูอะไรอ่ะ
คุณหน้า
ไปเออตอนนั้น
กลับแล้วนะเขาเปลี่ยนกลับแล้วนะ
ทำมือเป็น เอฟ สอง ทำมือเป็น เอฟ สอง
ที่บางบอกไม่พักไปเลยคืออะไร คือไม่พักไปเลย ร้านตรงนี้พี่ตรงนี้
ไม่พักไปเลยคืออะไรวะ
เอออะไรคือไม่พักไปเลยวะ ไอซูสรุปไปไหมเนี่ย โซ สรุปสรุปไปไหม
เอาหน้าเดี๋ยว
ไป
ไปแล้วเหรอ ไปไหนอะ
บางอยู่ไหน บางอยู่ในงานนั่นแหละพี่แต่ปลอมตัวอยู่แหละ
ปลอมตัวด้วยเหรอ
เขาใส่หน้ากากอะไม่รู้ไม่รู้เปลี่ยนยัง
ปลอมตัวด้วยเหรอวะอันนี้
อะไรอะ ไอซูอยู่ไหนกันอะ ซูอยู่ไหนกันซู เจอหมอเออ
ไปดิปะ
อยู่ไหนวะที่เดิมอะ
แล้วพี่กูไม่อยู่เหรอเพราะพี่กอดอ่ะ
พี่จอยเกมไอ้อยู่พี่ตอนอยู่
ไม่พร้อม
เอาไม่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 
ซ้ายโรงพยาบาลนู้นโรงพยาบาลเนี่ย
บังอย่างนี้บังอย่างนี้
ไปซื้อถอดหัวแล้วเลี้ยวซ้าย
บังมาดิพี่
แล้วเธอรู้ได้ไงว่าแล้วเธอรู้ได้ไงว่า
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลองพี่เข้าดูดิ
มาเล่นน้ำด้วยเหรอครับเนี่ย
แค่ถอดรองเท้าเลยดิ หน้ามึงอย่างแก่เลย
โหลดอ่ะ
ไม่ได้ทำไอ้เหี้ยอะไร
บอสสวัสดีครับบอส
ก็โดนโคกเหรอครับ
โทนี่
ใช่ค่ะ
ก็โดนโคกเหรอครับ
ไม่เธอมาดูเหมือนได้ไปไปดูเหมือนได้ไปเหมือนทะเลาะจอแล้วเนี่ย
ก็โดนโคกเหรอครับ ก็โดนโคกเหรอครับ
แล้วเข้าไปทำไมในโรงพยาบาล
เกี่ยวจะเอาของความแล้ว
ไปหาที่หรือเปล่าหรือร้องไห้ไปแบบ
ไอ้ติ๊บงานนี้งานไหนเนี่ยน้อง
ให้ตอนโทรหาสิถามว่าเหมยอยู่ไหน
งานนี้ผมแย่เหรอ ทำไมอ่ะ
ตอนโทรหาเหมย
เฮ้ยโทนี่
ว่าอยู่ไหนอ่ะ
ต่อยกูเนี่ย
ครับสวัสดีพี่ชายทำไมงานนี้มีอะไรน้อง
ว่าอยู่ไหน
ผมกลับมาแล้ว
เออ
ฮะ
กลับมาแล้ว
โควิดโควิด
เฮ้ยผมกลับมาแล้ว
แล้วเหรอ
โอ้ยลูก
ที่นี่บ้านพังเหรอวะเนี่ย
น่าจะยังไม่หายนะ
กลับมาไหนกลับมานี่
ก็อย่างเงี้ยเนาะคนเราสร้างบ้านไม่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยแหละ
พอผมก็พังแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
พังแล้ว
นี่เข้าเต้นใหม่
เลิกกันแล้วเหรอ
บ้านพังแล้วนะ
อย่างนี้มึงก็หาเมียใหม่ได้สิ
เอาซ่อมแซมไง
อ๋อเลือกที่จะซ่อม
อันนี้มันเปิดไม่ได้
ไม่ไม่หมายถึงบ้านบ้านผมมาบ้านผมมาบ้านผมบ้านผมมา บ้านพังบ้านพัง
บ้านไหนคะบ้านเล็กบ้าน
มาถ้าเต้นนี้ไม่ได้เลย
ยังไงอะได้
ถ้าเต้นนี้คุณเกินไปไม่เต้นแล้ว
กูเตะแม่งให้ปะล่ะ
เอาดินะดิเตะดิเตะ
มันคนไหนวะ คนไหนวะ ใครพูดวะ
อลิมมั้งไอ้เสื้อเหลืองอะนะ
ดูสิคะตะลิ่ม
อะดูดิปากดีด้วย ปากดีจัดอะ
ไม่ได้ปากดีอย่างเดียวครับอย่างอื่น
อันนี้อันนี้ตรงผมผู้ชายเข้าใหม่เหรอ
บอกว่าไม่อยากเต้นใกล้คนเนาะ
อะไรนะ
เพื่อนเมื่อกี้บอกกลัวโควิดเนาะ
เพื่อนกูเหรอ
เพื่อนบอกกลัวโควิดกลัวโควิด
แต่ครับเจ๊
กลัวโควิดมากอีสาน แล้วบอกอยากจะเต้นอยู่กับกลุ่มเพื่อน
ตักน้ำหรือเปล่าพี่โทนี่สวัสดีครับพี่เลิฟ
ไอ้น้อง
ผมเป็นคนพี่
พี่ดูรถแห่เหรอ
ที่วิ่งไป
สวัสดีครับพี่เลิฟ
ไม่ไอ้เหี้ยใครตัดกูตรงนี้ไว้สัตว์ เหี้ยเลิกกูแล้ว
อุ้ยเฮียรถมันติด
อะไรอ่ะ พังรถรถแห่พังรถแห่พังแล้ว
แอร์ลูกผมโคตรสนเลยวะ
อย่าดันดิอย่าดันดิน้องอย่าลงมาดิ
เฮ้ยเหยียบคน
อย่าดันดิอย่าดันดิครับอย่าดันมา
พี่ใครเอาพามาเล่นน้ำอ่ะ พี่บา
ว่าไง
เขามารอรับพี่มาหลับสายมืออ่ะ ยืนคุมเลยอ่ะ
เจ้าว่าเจ้าว่า มาดูงาน
อย่ามาเต้นตรงนู้นว่ะ
หลวงพี่หลวงพี่ขอตรง
ตรงไหนพี่ตรงผู้หญิงเหรอ ตรงสี่ห้าคนอะนะ
เห็นเปล่าเห็นเปล่าอยู่คุณไปแล้ว
เอาเปล่าพี่ลุยเปล่า
เน่เน่เน่ เน่คุณ
เชียหน้าอย่างแก่อะ หน้าผู้หญิงที่นี่บางคนแมนกว่าผมอีกครับเนี่ย
รถแห่ที่เรา
ฮะ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กไหนเด็กไหนมางานเนี่ย
รถแห่ย่าขึ้นไป
รีบไปรถแห่กันหนู
มีใครแบบว่าสดๆให้ปากแป้งมามาครับสาวแถวเนี้ย
ไปรถแห่ลูก
สวัสดีค่ะ
อะไรนะครับ
เอาขึ้นรถแห่หมดเลยทีนี้
พี่บังครับพี่เลเลขาพี่
หน้าแก่มาก โอ๊ยไอ้ลูกลูกลูกใจลูก
ตรงนี้แล้ว
หนูเต้นด้วย
คุณหนู
ป้าเหรอ ป้าป้าสวัสดีครับ
อ้าวว่าไงลูกไอ้
ค่อยหลังหลังไมค์ก็ได้อันนั้นอ่ะ
ได้เดี๋ยวคุยกัน
ก็เรียนที่นี่ครับน้อง
ไม่ไม่มีไม่มีดีละเอาดิมาหน่อย
ได้ครับ
ใช่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ย
มิวสิก
ดูอยากดูเอ็นไหม
ถ้าขึ้นไม่ได้นี่ต้องต้องต้องอุ้มขึ้นรถหรือเปล่าครับ
อยู่ข้างหน้านี้นะ เอ็นดูก็ได้ไหม
โอ้โหรถหน้าเต็มไปเปล่า
หนูยังไม่ขึ้นมา
ไปล้างนะครับไม่อนุญาตให้ล้างนะครับล้าง
เราเอาถอดรองเท้าหน่อย ไม่หา บอสเอ้ยหายแล้วน่ารักแล้ว บอสครับหนูอยากได้แป้งอ่ะ
โอ้โหตังค์หมดตัวเลยว่ะ
หนูอยากได้แป้งสักพันขวดอ่ะ ว่าไง
หาโทรมารถน้ำเราหัวค่ะหนู
โอ้ยังแก่เลยอ่ะ
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
สวัสดีจ้า
เอ้ามันไม่ได้พูดอย่างนี้หรอ
ไม่หรอ
รถน้ำเราหัวค่ะ
เพื่อนพูดแบบนี้
ถอดรองเท้าด้วย
ไม่หรอ
ถอดรองเท้าที
ถ้าถ้าสามสี่ห้าทีมันไม่หายก็คือไม่หายแล้ว
ถ้าไม่หายก็แก่แล้วไงเราอ่ะ
ขออนุญาตแท็กสตอรี่ครับ
มูด้าเดินสายมูด้า สาธุสาธุหนูมีเรื่องจะบอกอ่ะ พี่พี่โอเลี้ยงบอกว่าถ้าพบเจอดูไว้หลังบ่ายสาม
อ่ะ
ให้ขอตังค์ พี่เลี้ยงเป็นคนพูด
พี่โอเลี้ยงคือใครอ่ะไม่รู้จักเลย
เหลี่ยมจ้า
อะไรพี่ ว้า ว้า อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ นั่นไง
คนอย่างเยอะอ่ะโควิดแน่เลยอ่ะ
เพื่อนเพื่อนผมไปไหนวะน่ะ
โควิดแน่เลยอ่ะ
เยอะแล้ว
ไอ้แวน โควิดแน่เลยอ่ะน้อง คนอย่างเยอะเลย
เรียนรู้เขาจะรอไหม ไม่ ไม่จะไปแล้ว ไม่
นี่นี่นี่ผมมีอะไรให้ดูปะ อยากดูปะ ยังเจ็บรูปแม่ผู้ทำเสร็จ
พี่จังไม่ไปจริงอ่ะ เอา
เจ็บจ้า
เร็วไปเร็วไปเร็วเคสป้อนไปเร็ว
โอ้ยขอโทษนะ
อ่ะ มีเรื่อง
ขอโทษนะเราจะไปขับที่สำลี พี่ชาวีอยู่
รีเมียใหม่เหรอ
นะยาหนูน้องพี่สำลีเอง
ไม่เป็นใครอ่ะ
อ้าวนะลืมหนูแล้วอ่ะ
คุปอะนะ
หนูแก่อะ
คุปคุป
เปเปอร์ถอดรองเท้าหน่อย
อ๋อโอเค
หลานเยอะแยะไปหมดสุดยอดจริงคนนี้
มาได้แค่ตอนตอนเย็นไม่ได้มาเลย
ว่าไงเปเปอร์
คุณ ปู่สวัสดีนะ
ใครปู่มึง
กับพี่สำลีจะไปโอเคนะปู่หนูไงนะ
มึงใครเนี่ย
เดี๋ยวเราก็เรียก
คุณหนูไง
คุณหนู
อ๋อสวัสดีครับ
ไป
โอ้
ไปรับนะ ขิงมาแล้วครับขิงมาแล้วครับ
ตรงไหนตรงไหน เตะไปดิไอ้น้ำไอ้น้ำเหม็นเนี่ยเตะไปดิ
ไม่ต้องเติมแล้วนะเราเพิ่งเติมมา
โอ้โหไม่ไม่ เขาวินจะเนี่ยปากเหม็น ปากเหม็น ใช่ป่ะปากเหม็น
กินข้าว แล้วพี่หายไปไหน
สวัสดีครับ
ดีนะพี่ใส่หมวกแดงไม่งั้นหาไม่เจอแน่เรา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะใครอ่ะคนนี้ใครอ่ะ
หนูไปหาศิลาไหม
เลยนะครูดนตรีสดข้างใน
เราเห็นศิลาไหม
น้าศิลา เราจุดเปลี่ยนนามสกุล
หาใครหาใครนะครับ
น้าศิลา
หาแฟนค่ะ
บอสเหรอครับ
พี่วันดีแล้ว
แป๊บนึงนะเหมือนจะอยู่ตรงนี้นะครับ บอสไปไหนวะ แป๊บนึงนะ
หนูจะเล่นน้ำทั้งวันเลยเหรอลูก
ไม่ทั้งวันเลย
เปื่อยนะหนู
เปื่อยแล้ว เปื่อย
เคิร์ฟเคิร์ฟเคิร์ฟไม่หยุดเลยเอสเอฟ
อยากมีปืนมากอ่ะ
ซื้อเลย
บอสมีคนถามหา
ใครอ่ะ
บอสวิ่งวิ่งบอสวิ่งขวามาบอสอยู่ไหนอะ บอสอยู่ไหนตอนนี้
ไหนอ่ะ
บอสอยู่ไหนอะ
นั่นไงครับตรงนี้
หน้าหน้าหน้ารถบอสหน้ารถ
นั่นหน้ารถคันไหน
หน้ารถไอ้หน้ารถแดนนะบอส
เบื่อฟังดนตรี
บอสอยู่ไหนอะ
ไปฟังดนตรี
กำลังวิ่งกลับไป
ตรงจุดเปลี่ยนนามสกุล
ไปไหนมาเราอะ
ไปหาแพทมา
อ๋อมีมีหญิงถามหาครับบอส
ไหนอ่ะ
เนี่ย
นี่กูอยู่หน้ารถแล้วเนี่ย
ที่รักไปไหนมา
หนูทำอะไรอ่ะ
ใช่อะบอส
ไปหาไอ้แพทมาไงเธอ ไอ้แพทมันบอกว่าตะกี้เขาวิ่งไปหาไอ้แพทแพทมันบอกเขามาสืบข่าวให้น้องเหรอเขาบอกไม่ใช่
อ่ะฮะ
อืม
ที่รักคนนี้เขาเขาเป็นแฟนหลานเราเหรอ
คนไหนอ่ะไอ้โทนี่เหรอ
ใช่เขาจีบ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
พี่
ไม่รู้นะ
เจ้าเหรอ
ป้าผมต่อยทำเพี้ยอะไรนะเดี๋ยวกูซอยแม่งเลยไอ้สัส
ต่อยทำไม
หนูทำไม
ทีโทษทีไฟโพล่าแดกนะโทษทีนะ
เอ้าหนู
หนูไปโดนหนูไปโดนเท่านี้
หนูหนูเมาสปายใช่ไหม
สบายหลายขวดหน่อย
ไม่หา
ไอโชว์
อะ
มึงชี้เหี้ยอะไรไอโชว์
ครับนะ
มึงชี้เหี้ยอะไรเนี่ย
บอกบอกไอโทครับ
มานี่มานี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรวะ
เหรอ
เนี่ยผมถามมัน
รู้ก็คือกูคุยกูคุยกับควินอยู่ใช่ไหม
อ่า
แล้วคราวเนี้ย
อ๋อน้องร้องไห้เดี๋ยวน้อง
เออ
น้องบอกเลิกกูแล้วไง
อ้าว นั่นแหละโอ้หนักหนักเลยอะหนักหน่วงเลยอะ
ใคร เสือกบ้างดิ
ของ
เกียวพี่เกียวเกียวบอล
เอ้าเรื่องกับมึงเหรอ
ใช่ครับน้องน่าจะหยุดอัดกับผมนานแล้วล่ะเพราะผมทำตัวเฮี้ยไปหน่อยมั้งผมไม่ได้เวลาให้เขาอ่ะมันมันเลยหนักไง
อ๋อ น่าเที่ยวเรามีชีวิตส่วนตัว
ถูกครับ
รับได้ก็อยู่ด้วยกันรับไม่ได้ก็ต้องแยกย้าย
Yes
ร้องไห้แล้วเกี่ยวเฮี้ยอะไรกูอะเพื่อน
ไอ้กูไม่รู้ไงกูเพิ่งมารู้
ปล่อยไปเลย
กูก็ไม่รู้
เย้
เอออ้าว
เย้ช็อตทิกทอกซื้อ
เตี่ย
เธอเธอ
มึงสีเหี้ย
เธอ is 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 is
ไปเปิดห้องเนาะ
ฮะ
ยาอะไรยายาอะไรยา
เดี๋ยวไว้ก่อนนะเดี๋ยวไว้ก่อน
เพื่อน
น้องนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เฮีย
พี่สับสนเรื่องกับ
จะเข้าวัดแล้วพูดเพราะๆไม่เป็นหรอกคนเราอ่ะใช่ไหมคุณ จริง
ให้ให้ช่วยเติมไหมครับอังเฮียตะกี้กูวิ่งเข้าไปคุยกับมันมาเว้ยกูไม่ได้เจอมันนานใช่ไหมแม่งหลอนใส่กูมันบอกว่ากูจะมาสื่อข่าวให้พวกมึงเหรอกูกูก็เลยบอกว่าไอ้เฮียไม่ใช่เดี๋ยวกูจะไปหาอะไรทำแล้วเพราะกูเล่นน้ำอยู่ไปเห็ดตั้งแต่เริ่มเลยไอ้เฮียไข่เปื่อยหมดแล้วไงเป็นไงเป็นไงไม่ธุรกิจเรายังคงต้องกำเนิดเว้ยเฮียแป๊บนึงนะเปิดเพลงบิวอารมณ์ก่อน